รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานพิธีลงนามบันทึกทำความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือโครงการสามม มีงานมีเงินมีวุฒิการศึกษา เพิ่มและมหกรรมสร้างงานสร้างอาชีพสู่ อี อี ซี เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกหรือ อี เทค อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี นายสุชาติ ชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือโครงการสามม มีงานมีเงิน มีวุฒิการศึกษาเพิ่ม และมหกรรมสร้างงานสร้างอาชีพสู่ อี อี ซี รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีกล่าวต้อนรับ โดยมีนายไพโรจน์ โชติกเสถียร อธิบดีกรมการจัดหางานกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ คือประเทศไทยเป็นประเทศที่ต้องพึ่งพาแรงงานพื้นฐานเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะในภาคอุตสาหกรรม ในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้น ตลาดแรงงานไทยประสบกับภาวะการขาดแคลนแรงงาน เนื่องจากโครงสร้างประชากรที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปสู่สังคมผู้สูงอายุ และอัตราการเกิดที่ลดลง รวมทั้งทัศนคติของคนรุ่นใหม่ที่นิยมศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา มากกว่าสายอาชีวศึกษา ทำให้จำนวนกำลังแรงงานที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงานนั้นลดลง ส่งผลให้เกิดการขาดแคลนแรงงาน นอกจากนี้แล้วยังมีกลุ่มคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลเมือง และขาดโอกาสในการศึกษาต่อในระดับที่ตลาดแรงงานมีความต้องการ เนื่องจากสภาพเศรษฐกิจของครอบครัวที่ไม่เอื้อต่อการศึกษาต่อ ทำให้คนกลุ่มนี้ต้องออกมาประกอบอาชีพโดยใช้วุฒิการศึกษาที่ต่ำ ได้รับค่าจ้างน้อยไม่สามารถดูแลตนเองและครอบครัวได้ ส่งผลให้ขาดความมั่นคงในการดำรงชีพ นอกจากการทำงานในสถานประกอบการแล้ว การประกอบอาชีพอิสระก็เป็นอีกทางเลือกที่สำคัญในการมีงานทำ มีอาชีพ มีรายได้ และบรรเทาปัญหาการว่างงานของประชาชน โดยในการจัดงานในครั้งนี้มีสองกิจกรรมคือกิจกรรมแรกเป็นการลงนามในบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือโครงการสามม คือมีงานมีเงินมีวุฒิการศึกษาเพิ่ม ซึ่งจะเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา ได้มีโอกาสหางานที่มั่นคงและได้ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น โดยมีหน่วยงานต่างๆลงนามความร่วมมือกับกรมการจัดหางานระหว่างกรมการจัดหางานสถาบันการศึกษา สี่ แห่ง และสถานประกอบการ สิบสาม แห่ง ส่วนกิจกรรมที่สองเป็นมหกรรมสร้างงานสร้างอาชีพสู่ อี อี ซี โดยจะมีตำแหน่งงานว่าง สี่สิบห้า ตำแหน่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย อัตรา จากสถานประกอบการ ยี่สิบ แห่ง ในการรองรับความต้องการของการมีงานทำของประชาชน เช่นตำแหน่งวิศวกร โปรแกรมเมอร์ และผู้จัดการฝ่ายผลิตเป็นต้น มีรถจำหน่ายอาหารเคลื่อนที่ฟู้ดทรัคจำนวน ห้า อาชีพ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆ เช่น นิทรรศการโลกอาชีพ โลกการศึกษา การสาธิตการประกอบอาชีพ การจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อป และภารกิจของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้นำไปเป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจ เลือกสมัครงานและประกอบอาชีพตามความถนัดของตนเอง นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้กล่าวว่า พิธีลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือโครงการสามมคือการมีงาน มีเงิน มีวุฒิการศึกษาเพิ่ม รวมถึงพิธีเปิดงานมหกรรมสร้างงานสร้างอาชีพสู่ อี อี ซี ในวันนี้ กระทรวงแรงงานขอขอบคุณสถาบันการศึกษา สถานประกอบการและภาคีเครือข่าย ที่ได้ให้เกียรติเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนากำลังแรงงาน เพื่อการมีงานทำและการส่งเสริมการประกอบอาชีพอิสระในครั้งนี้ รัฐบาลภายใต้การนำของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลกระทรวงแรงงาน ได้ให้ความสำคัญในการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ของประเทศ โดยกำหนดยุทธศาสตร์ชาติระยะ ยี่สิบ ปี เพื่อยกระดับศักยภาพพัฒนาคนในทุกมิติและในทุกช่วงวัย ให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีคุณภาพ มีความพร้อมทั้งร่างกาย ใจ สติปัญญา มีพัฒนาการที่ดีรอบด้าน มีสุขภาวะที่ดี มีจิตสาธารณะ รับผิดชอบต่อสังคมและผู้อื่น โดยการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม สร้างความเป็นธรรม ลดความเหลื่อมล้ำ ในการเข้าถึงสวัสดิการและบริการของรัฐ ด้วยการสนับสนุนและส่งเสริมให้ประชาชนมีอาชีพ มีงานทำ มีรายได้ เลี้ยงดูตนเองและครอบครัว อันจะส่งผลให้ประเทศไทยมีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในวันนี้มีความพร้อมทั้งกาย ใจ สติปัญญา มีการพัฒนาการที่ดีรอบด้าน มีสุขภาวะที่ดี มีจิตสาธารณะ รับผิดชอบต่อสังคมและผู้อื่น โดยการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม สร้างความเป็นธรรม ลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงสวัสดิการและบริการของรัฐ ด้วยการสนับสนุนและส่งเสริมให้ประชาชนมีอาชีพ มีงานทำ มีรายได้เลี้ยงดูตนเองและครอบครัว อันจะส่งผลให้ประเทศไทย มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน เป็นประเทศที่มีพัฒนาแล้วด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วันนี้มีตำแหน่งว่างงาน รองรับมากกว่า หนึ่งร้อย ตำแหน่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก อัตรา และสำหรับผู้ที่สนใจจะประกอบอาชีพอิสระ มีการสาธิตอาชีพที่เป็นเทรนด์ในปัจจุบันกว่า ยี่สิบ อาชีพ เช่น ยูทูบเบอร์ ปลูกผักไฮโดรโปนิก การเพ้นเล็บเจล เป็นต้น ทั้งนี้มหกรรมสร้างงานสร้างอาชีพ อี อี ซี ถือว่าเป็นการส่งเสริมและต่อยอดการประกอบอาชีพ เพื่อให้พี่น้องประชาชนมีอาชีพ มีรายได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ในโอกาสนี้กระทรวงแรงงานมีความยินดีและพร้อมที่จะสนับสนุนให้ความร่วมมือใน ทุกๆด้านกับสถาบันการศึกษา สถานประกอบการ และภาคีเครือข่าย เพื่อส่งเสริมและต่อยอดการประกอบอาชีพต่างๆให้แก่พี่น้องคนไทยทุกคน เพื่อเป็นการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล ในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมต่อไป News ยี่สิบสี่ วิสารชลบุรีภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน